ฟังผมหน่อยเถอะครับ รุ่นพี่ ผมเห็นด้วยนะครับที่เราจะใช้สตันท์แมน แต่มันจะทำให้เสียมูดนะครับ มันเป็นฉากที่อารมณ์จะต้องถูกถ่ายทอดออกมาอย่างเข้มข้น ผู้กำกับอยู่ นายเก่งอยู่คนเดียวหรือไง ฉันเองก็อยู่หลังกล้องมาหลายปีเหมือนกัน คิดว่าฉันไม่เข้าใจที่นายสื่อเหรอ ไม่มีคนอื่นนอกจากเด็กคนนั้นแล้วหรือไง ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาขึ้นมาจะทำยังไง เราก็ระวังระวังกันไม่ได้เหรอครับ มันมีวิธีถ่ายทำที่ปลอดภัยอยู่นะครับ เฮ้ย จะบ้าตาย ถ้าเป็นแบบนี้ได้เลิกถ่ายทำแน่ จะเข้าใจนาย แต่แบบนี้มันอันตราย แทนที่จะถ่ายแบบให้เห็นแค่ครึ่งตัว แล้วถ่ายแบบถ่ายเต็มตัวก็ได้ ไม่เอาครับ ไม่ต้องกลัวนะ พวกเขาไม่ได้ทะเลาะกันหรอก ฉากกระโดด กลัว ฉากที่คิมฮาจิน ในวัยเด็กกระโดดจากหน้าผา ลงไปในทะเล เนื่องจากทรัพยากรหายากในช่วงเวลานั้น เขาคงต้องใช้เวลาอยู่บนภูเขาและในทะเลเยอะมาก เก็บอาซาเลีย หรือจับปลา จริงสิ ฉันคุ้นเคยกับสถานที่พวกนี้ดีเลยนี่นา ชาติที่แล้วก็ชอบโดดเรียน ไปที่แบบนั้นประจำเลย และเขื่อนที่เตี้ยแบบนั้นบางครั้งฉันก็หล่นลงไปข้างล่างด้วย ผืนน้ำให้ความรู้สึกราวกับอยู่ในอ้อมแขนของพ่อ สายน้ำดูสวย และคลื่นน้ำก็ไหลเบา บางทีนี่อาจเป็นวิธีที่เขาใช้ค้นหาอดีตที่โหยหา สถานที่ที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้อยู่ในอ้อมกอดของพ่อ ไม่จำเป็นต้องใช้สตันท์แมนหรอก พี่ทำอะไรน่ะ ยอนซู เธอเชื่อใจฉันไหม ฝากดูเสื้อผ้ากับรองเท้าหน่อยนะ หา นี่ มองผมสิ ยองกุ๊ก นี่ พวกเขาต้องตกใจกันมากแน่ๆ ว้าว ที่นี่ทำให้ฉันรู้สึกสงบได้ตลอดเลยแฮะ เมื่อก่อนฉันก็ชอบทำแบบนี้ ยองกุ๊ก เขาไม่โผล่มาเลยยองกุ๊ก น้ำเย็นสบายมาก พอดีว่าวันนี้มันร้อนนะครับ เห็นกันแล้วสินะ ว่าฉันน่ะเอาฉากนี้อยู่ ตอนนี้อารมณ์ก็จะดีขึ้นด้วย ดีจังที่ยังจำวันเก่าๆได้ นี่ไอเด็กกับโปโล หน่อย ถ้าไม่รีบขึ้นมาเจอฉันด่าแน่ โอ้ ไม่นะ ผู้กำกับอยู่ วิวสวยมาก เราต้องถ่ายรูปไว้แล้วล่ะ ผมไม่เคยรู้จักที่นี่เลย ต้องขอบคุณกัปตันเรือ พอเราพูดชื่อยองกุ๊กในตลาดน้ำฮัง ทุกคนก็พากันแห่มาช่วยเราหมดเลยล่ะครับ ถ้างั้นวันนี้ก็คงเป็นวันโชคดีของเรา ฉากที่ 57 เดินทางบนทะเล จิน ทักทายพ่อสิลูก พ่อบ้าอะไรล่ะ แม่ตาบอดหรือไง ลูกของทะเลหรือไง เฮ้อ ฟังดูไร้สาระสุดๆ จิน พ่อจินจ๊ะ พวกเรามาแล้วนะ อยู่คนเดียว อยู่ตัวคนเดียว คุณคงเบื่อใช่ไหม ฉันเองก็อยากไป แต่ชีวิตฉัน ยุ่งเหลือเกิน ฉันทำอะไรไม่ได้เลย จินของพวกเราน่ะ โตขึ้นแล้ว ถ้าคุณมองเห็น ให้ตายสิ ก็คงจะดีเนาะ แม่ ทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็ตกหรอก หยุดไร้สาระได้แล้ว จิน เอาขวดโซจูนั่นมา ผมจะทำเอง พ่อ คิดถึงนะครับ เจ๋งเป้ง ทำได้ดีมากเลย โอ้ โอ้ ฮือ ยองกุ๊ก ดีใจที่ได้เจอนะ ไอตัวน้อย คุณลุงเปลี่ยนชื่อเรือนี่ ยองกุ๊กรู้จักกัปตันเรือด้วยเหรอ ครับ เมื่อก่อนลุงเขาเคยขับเรือกับพ่อผมนะครับ คุณลุงครับหนวดน่ะ หลังจากพ่อของฉันจากไป เราก็ห่างหายกันไปเลย แถมเขาก็ยังเปลี่ยนชื่อเรือด้วย ฉันไม่ได้เจอเขาเลย ตั้งแต่ชาติที่แล้ว แต่พวกเราเคยสนิทกันมาก ลุงมาจับปลาเหรอครับ คลื่นเริ่มแรงแล้วนะครับ เราไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ คิดว่าฉันเป็นใครกัน ได้แผลที่นิ้วมาตอนดึงแหด้วย แค่อยากรอนายอีกหน่อย เท่านั้นแหละ มีคนจากโซลมาถ่ายละคร เขาพูดชื่อเอง และก็ถามว่าใครขับเรือได้บ้าง ข้าก็มาจากตรงนั้นแหละ เพื่อมาหาเองไอเด็กน้อย ยองกุ๊ก popular อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยากจะขับเรือออกมาจับปลาต่ออีกหน่อยแล้ว จะได้เงินเพิ่มเหรอครับ <laughs> ไอเด็กเจ้าเล่ห์ เองพูดถูกแล้ว ในเมื่อฉันได้เงินมาเยอะ มาทำให้วันนี้เป็นวันตกปลากันเถอะ ถ้าพวกคุณมาจากโซลก็ควรจะอยู่ชมทะเลหน่อยไม่ใช่เหรอ ลุงครับ มือลุงเจ็บอยู่นะครับ ถ้าต้องการแล้วก็ผมแสดงฝีมือให้ดูได้นะ ช่วยแม่ขายปลาที่ตลาด ก็เลยมั่นอกมั่นใจแบบนี้เหรอ แค่ยืนดูไปเถอะน่า รออยู่ตรงนั้น ครับครับ ว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้ เขาไม่เปลี่ยนไปเลย พ่อชอบกินปลาดิบมากตอนที่พ่อยังอยู่ ฮ่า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  เออ หัวเราะอยู่คนเดียว อยากได้อะไรไหม จะหูดีเกินไปแล้ว ไม่ครับ แค่ดีใจที่ได้เจอลุงหลังจากไม่ได้เจอมานานมากแล้วนะครับ เพราะอะไรบางอย่าง ตกปลาสำเร็จด้วยดีจ้ะ แม่ ไม่กินเหรอครับ แคลอรี่ต่ำนะ เขาเลิกถ่ายกันแล้วย่า หยุดเรียกแม่ อร่อยแสงออกปาก แต่เราไม่มีโซจูอะครับ ก็บอกว่าไม่กิน สดมาก ตายแล้ว ใช้ช้อนตักกินก็ได้นะ อิ่มเวอร์ โซจู กัปตันครับ ผมเดาว่าคุณคงจะรู้จักกับเขามาสักพักแล้วสินะครับ ครับครับ ยองกุ๊กค่อนข้างมีชื่อเสียงในตลาดน้ำพังนะครับ ผมรู้สึกผิดตอนที่เห็นเขา ความสัมพันธ์ก็เลยไม่ได้เป็นเหมือนกับเมื่อก่อน รู้สึกผิดเหรอครับ ผมเป็นเพื่อนสนิทของพ่อของเขานะครับ เราอยู่ด้วยกันมาตลอดเวลา เราจะมาล่องเรือในนางฮัม ดื่ม และก็ร้องเพลง แต่อยู่วันหนึ่ง เขารีบจะวิ่งไปก่อนผม และก็โดนคลื่นซัดตกลงไปตอนกำลังตกปลา พวกเราคงดีใจ ถ้าหาร่างของเขาเจอ แต่คลื่นก็ไม่พัดอะไรมาที่หาดเลย ผมโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลา มองหน้ายองกุ๊กไม่ได้เป็นปีๆ ตอนเขาพูดว่า ดีใจที่ได้เจอลุง ในสายตาผมเขาดูเป็นผู้ใหญ่ ผมระบายใส่คุณซะแล้ว ขอโทษทีครับ ไม่ครับไม่เป็นไร ผมเคยเห็นนักแสดงเด็กมาเยอะ แต่ไม่เคยเห็นใครเหมือนยองกุ๊กมาก่อนเลยครับ ใช่ ถ้าเจ้านั่นต้องการอะไรนะ ก็สู้ปากกัดตีนถีบเลยล่ะ แม่ของเจ้านั่น คงทำงานหนักน่าดู ตอนนี้หล่อนต้องทำงานทั้งหมดคนเดียวแล้ว ตอนเพื่อนบ้านทุกคนตัดสินใจจะเปิดร้านให้คุณเจซู ผมก็กังวลนะว่าหล่อนจะลำบาก จะว่าไปแล้ว ผมชอบฉากที่โยนแอปเปิลลงทะเลเมื่อกี้นะ เพื่อนของผม พ่อของเจ้ายองกุ๊กน่ะ ชอบแอปเปิลล่ะ แอปเปิลเหรอ ผู้กำกับ ฉากนี้เทโซจูและโยนแอปเปิลดีไหมครับ หือ ผมคิดว่าพ่อของฮาจินน่าจะชอบนะครับ เข้าใจแล้ว พ่อของยองกุ๊ก เพื่อนของผมชอบแอปเปิลมาก มันคงกำลังเอร็ดอร่อยอยู่ หลังจากไม่ได้กินตั้งนาน แถมตอนนี้ลูกชายมันก็โตมาอย่างดีเลย และแล้ววันที่หนุ่มเดือนสิงหาออกอากาศก็มาถึง